ค่ะวันนี้จะมาแนะนำการพันหูพันปาก กระเป๋านะคะ กระเป๋า กระเป๋าทรงรีนะคะ อันดับแรกเราก็ควรมีอุปกรณ์การทำงานนะคะ ก็มีก็จะมีกรรไกร กรรไกรนี้นะคะ แล้วก็มีเหล็กเราทำขึ้นมาเองนะคะ เหล็กงัดเนาะ แล้วก็จะมีเหล็กแหลม นะคะ แล้วก็จะมีตลับเมตร นี้นะคะ เพื่อที่จะมาไว้วัดนะคะ ต่อไปเราแนะนำอุปกรณ์แล้ว แล้วก็จะมีวัตถุดิบมีอะไรบ้างก็คือมี สีหวายนะคะ สีหวายหวายสี่มิลนะคะ สี่จุดแปด มิลนะคะ หวายนะคะ เอาไว้ทำพันหูพันปากนะคะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบ แล้วก็จะมี สองมิลนะคะ ด้วยหวายเมสเซ่หวายเทียมนะคะ อันนี้คือสองมิลสีงาช้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเอามาทำเป็นจูงนางนะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตะกร้าวัตถุดิบที่เราจะมาทำ ทำนะคะ พันหู วันนี้จะมาอธิบายการพันหูก่อนนะ พันหูก่อนนะคะ อันนี้ก็ก็มาทำการตัดหวายนะคะ ตัดหวาย สี่จุดแปด สี่จุดแปด สีหวาย หวาย หวายเทียมเมเซ่นะคะ สี่จุดแปด สี่ สี่จุดแปด มิลนะคะ ตัด สี่ สี่เมตร สี่เมตรนะคะ สี่ สี่เมตรเป๊ะๆเลยนะ เอามาทำตรงนี้นะคะ ทำหูตรงนี้นะ มาทำตรงนี้นะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตัดพอเราตัดได้ สี่เมตรแล้ว ตัดไว้ สี่เมตรแล้ว แล้วก็ อ่า มาเอาหวายตัวนี้มา สี่จุดแปด เนี่ย สอด สอดเข้าตรงนี้นะคะ สอด สอดเข้าไปหาตัวตะกร้านะ แล้วก็ปล่อยปลายไว้สักประมาณเท่านี้นะคะ ประมาณสักสิบ สิบเซน เอ้ย ไม่ถึงสิบเซน สิบ เจ็ด เจ็ดเซน อ่า เนี่ยทำอย่างนี้นะคะ สอดเข้าไป อันนี้ก็คือจะเป็นหวายพัน พันนะคะ บิดเข้าไป อันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ เนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็พันไป พันไปเรื่อยๆ นะคะ พันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนะคะ
ทำได้
นี่นะคะ วิธีการพัน พันมาเรื่อยๆเนาะ
ไม่ใช่หรอก นะเห็นปะ เห็นปะ น้องขาวนี่
ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่น อย่าให้หลวม ดึงให้แน่นเลย แน่น แน่นพอประมาณนะคะ ค่ะ นี้ใกล้จะจะจบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการการเริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้นะ แล้วก็พันมาเรื่อยๆ พอถึงตรงนี้เราจะจบให้ดูนะคะ วิธีการทำไม่ยากนะคะ ไม่ยาก ทำง่ายๆ เริ่มต้นง่ายๆ จบก็จบง่ายๆเนาะ พอถึงตรงนี้แล้วนะ ก็ตัดปลาย ตัดปลายให้แหลมหน่อย แล้วเราวน สอดจากข้างในออกข้างนอก ข้างในออกข้างนอกนะคะ แล้วเราก็จะมาคลาย คลายเส้นที่เราพันเนี่ย คลายออกสักเล็กน้อย เพื่อที่จะได้สอดหวายขึ้นมา เก็บ เก็บปลายหวายนะคะ เรามีตัวช่วย พอ พอเราได้ปลายแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยพัน เริ่มพัน ให้มันแน่น ให้มันแน่นนะคะ ที่เราคลายออก ให้มันแน่น แล้วก็ให้มันชิดกัน อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ ค่อยทำไป นะคะ ทำไป แล้วเราก็มาดึง มาดึงปลายหวายตัวนี้นะคะ เนี่ย มาดึงอย่างนี้เลย นี้เราดึงให้แน่นเลยทีนี้ ดึงให้แน่นเลยนะคะ อันนี้เป็นการจบนะคะ จบ แล้วเราก็ตัดออก นี่นะคะ ก็จะได้หูกระเป๋า